คลิปนี้นะคะแม่ดาวจะพาเพื่อนๆไปดูแมลงเต่าทอง หรือว่าเจ้าด้วงเต่าลายนะคะ เขามีประโยชน์อย่างไรกับพืชผักในสวนของเรา เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ
แมลงเต่าทองนะคะก็มีหลายชื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมลงเต่าทอง ด้วงเต่าทอง หรือว่าแมลงเต่าลาย ด้วงเต่าลายนะคะ เขาเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีความสวยงามมากๆนะคะ มีลักษณะลำตัวที่มีสีสดใสนะคะ แล้วก็มีจุดลายในลำตัวค่ะ แมลงเต่าทองนะคะ จัดเป็นแมลงที่สำคัญชนิดหนึ่งในระบบนิเวศเลย เพราะว่าเขาจะเป็นตัวห้ำนะคะ ที่คอยจับกินแมลงศัตรูพืชในแปลงผักของเราค่ะ ทำให้ช่วยลดปริมาณศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วงจรชีวิตของแมลงเต่าทองนะคะ ก็จะเริ่มจากระยะที่ 1 ซึ่งเป็นไข่นั่นเองนะคะ ไข่เขาก็จะมีสีเหลือง มีลักษณะเป็นฟองเล็กๆนะคะ จะพบได้หลังใบไม้ค่ะ ตามใบมะเขือหรือว่าใบแตงต่างๆนะคะ ระยะนี้จะมีอายุอยู่ประมาณ 3-7 วันค่ะ แล้วเขาก็จะฟักตัวเข้าสู่ระยะที่ 2 นะคะ ซึ่งระยะที่ 2 นี้ก็คือตัวอ่อนนั่นเองค่ะ เขาจะเป็นตัวอ่อนอยู่ประมาณ 21 วันนะคะ ในระยะนี้เขาจะเริ่มกินเพลี้ยแล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆให้เราแล้วค่ะ หลังจากตัวอ่อนนะคะ ก็จะเข้าสู่ระยะดักแด้ค่ะ ซึ่งเป็นระยะที่ 3 นะคะ ในระยะที่ 3 นี้มีอายุประมาณ 7 วันค่ะ เขาก็จะฟักตัวอยู่ประมาณ 7 วันนะคะ แล้วในที่สุดเขาก็จะฟักตัวออกไปเป็นแมลงเต่าทองตัวเต็มวัยระยะที่ 4 นั่นเองค่ะ แล้วก็ในระยะที่ 4 นี้นะคะ เขาก็จะกลับมากินแมลงแล้วก็เพลี้ยศัตรูพืช หนอนตัวเล็กๆต่างๆ ให้เราเช่นกันค่ะ ก็มีอยู่ 4 สเต็ปนะคะ แล้วก็ผสมพันธุ์ค่ะ แล้วก็วางไข่กลับเข้าสู่ระยะที่ 1 ใหม่ค่ะเพื่อนๆเราจะพบเต่าทองได้หลังใบไม้นะคะ เขาจะหลบอยู่หลังใบไม้เพื่อหาเพลี้ยแล้วก็ตัวหนอนต่างๆกินค่ะ อย่างในรูปนี้นะคะ ก็เป็นตัวอ่อนเต่าทองนะคะ ที่กำลังหาเพลี้ยกินอยู่เลยค่ะ เป็นใบแตงนะคะ ส่วนในรูปนี้นะคะ ก็เป็นเต่าทองที่อยู่บนใบถั่วค่ะ เป็นตัวเต่าทองจากดักแด้นะคะ เข้าสู่ตัวเต็มวัยค่ะ ตัวเปลือกเขานะคะ ก็ยังเป็นสีใส เพราะเพิ่งออกจากระยะดักแด้มาค่ะ ในรูปที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ของแมลงเต่าทองค่ะ ตัวแมลงเต่าทองในสวนของแม่ดาวนะคะ จะพบที่ใบแตงกวาค่ะ ใบถั่วนะคะ แล้วก็ใบบวบค่ะ เขาจะอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพบบนใบมะเขือเปราะค่ะ แมลงเต่าทองนะคะ ก็บินได้ด้วยค่ะ ในรูปนี้นะคะ แม่ดาวก็ไปแอบถ่ายเขาค่ะ เขาก็เลยบินหนีไปค่ะที่ไหนมีเพลี้ยนะคะ ก็จะพบแมลงเต่าทองได้ค่ะ ในรูปก็จะเป็นหลังใบมะเขือนะคะ แล้วก็ใบพริกค่ะ ก็จะมีแมลงเต่าทอง ด้อมๆมองๆคอยช่วยกินเพลี้ยอยู่นะคะ แมลงเต่าทองนะคะ ก็เป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อพืชผักของเรามากเลยค่ะ ถ้าพบเขานะคะ ก็อย่าไปทำลายเขาทิ้งค่ะ เขาจะช่วยกำจัดศัตรูพืชให้พืชของเราเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดาวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ